สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำจะมีชาวราศีมีนนะคะ ราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกเนาะ ถ้าใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ในกลุ่มธาตุน้ำหรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วว่าแต่ละราศีเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอ่ะจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดูความรัก ดูความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน ถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนยังไม่ได้เปิดไพ่เดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมๆกันเลยเนาะว่าความรักพวกคุณในช่วงครึ่งเดือนนี้จนถึงครึ่งเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวธาตุน้ำช่วงนี้มีอะไรในใจหรือเปล่าเอ่ยไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เป็นไพ่ของคนที่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในใจ แต่ว่าเราไม่อยากจะพูดแล้วอะเหนื่อยจะพูดเหนื่อยจะออกมาเรียกร้อง เพราะว่าครั้งหนึ่งเราอาจจะเคยทำไปเยอะแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าเสียงของเราอาจจะไม่ดังมากพอที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ในช่วงนี้ก็เลยเลือกที่จะอยู่เงียบๆในพื้นที่ของตัวเองดีกว่าเนาะ บางท่านในช่วงนี้ก็อาจจะกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการคิดทบทวนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าความรักพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะให้กับความรักของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ใครที่มีราศีพิจิกลัคนาพิจิกดาวศุกร์ดาวจันทร์พิจิกก็ถือว่า เริ่มจะดีแล้วนะคะในเรื่องของความรัก เพราะว่าเดี๋ยวราหูจะย้ายเรือนแล้วเนาะจะไปอยู่ราศีเมษออกจากพฤษภไปอยู่เมษก็จะไม่ได้เล็งกับคุณในเรื่องของคู่แล้วนะคะ ก็จะดีขึ้นแล้วก็ดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนที่เจ็ดของคุณก็จะทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือราหูกับดาวพฤหัสอยู่ในราศีเดียวกัน บางท่านอาจจะอยู่ในเรือนเดียวกัน ก็เลยจะทำให้บางทีเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย ก่อนหน้านี้มันอาจจะอึมครึมมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวประมาณครึ่งเดือนนี้ค่ะ ครึ่งเดือนกรกฎาคมนี้ราหูจะย้ายราศีแล้วไปอยู่ราศีเมษแล้วก็จะไม่ได้เล็งกับคุณในเรื่องของคู่แล้ว เพราะฉะนั้นความรักก็มีโอกาสจะสดใสมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามามีรักใหม่เข้ามา หรืออาจจะเป็นความรักที่ มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นก็ได้ มีความชัดเจนมากขึ้นก็ได้เนาะ ควีนถือเหรียญค่ะ ดูมีอะไรในใจจริงๆนั่นแหละนะ หลายท่านในช่วงนี้ดูไม่ค่อยสบายใจไพ่ใต้สำรับขึ้นสามดาบนะคะ มีไพ่สามดาบเข้ามาเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาในหัวใจของคุณ อาจจะสร้างความเจ็บปวดให้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ในตอนนี้ บางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรา สองสาม คนนะคะ เป็นปม เป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจ หรือเป็นปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถจะก้าวข้ามผ่านไปได้ และตัวของคุณเองก็อาจจะอยู่ในจุดที่ไม่ได้อยากจะลุกขึ้นมาพยายามทำอะไรแล้วก็ได้เนาะ เดี๋ยวขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นควีนถือเหรียญเอ่ย แต่หวันมองว่าต่อให้ใจของคุณมันจะมีความเจ็บปวดหรือบาดแผลที่ยังยังปรากฏอยู่อ่ะ คุณน่าจะอยู่ในจุดที่รับมือได้ดีมากขึ้นแล้วหรือเปล่าเอ่ย เหมือนมีความนิ่งมากขึ้นนะคะ อาจจะเคยมีช่วงเวลาที่ร้องไห้หวั่นไหวให้กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ช่วงนี้อาจจะแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้แกร่งขนาดนั้น แต่ก็น่าจะรับมือได้ดีมากขึ้นเนาะ เจ็ดเหรียญ หลายท่านในช่วงที่ผ่านมาน่าจะรู้สึกเบื่อแล้วก็เซ็งนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจของเราอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากลงทุนไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรกลับมาหรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น รอคอยการเจริญเติบโตก็มาไม่ถึงสักทีนะคะ หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจของคุณนะ สามดาบมาอีกแล้วค่ะ สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในใจของคุณก็เป็นความเจ็บปวดที่มันยังทิ่มแทงความรู้สึกของคุณอยู่เนาะ หวังว่าคุณน่าจะอยู่ในจุดที่คุณเริ่มชินแล้วก็ชากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เจ็ดดาบ มันอาจจะเป็นบาดแผลที่เรื้อรังมานานแล้วก็ได้นะ อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่าอิ่มตัวหรือบางท่านอาจจะทีเดียวสิบดาบแล้วนอนนิ่งสงบนิ่งไป ในช่วงนี้หลายสิ่งหลายอย่างก็อาจจะยังค้างคาอยู่แต่ว่าตัวของคุณเองก็คงจะไม่ได้อยู่ในจุดที่อยากจะทำอะไรมากไปกว่าการปล่อยให้มันเป็นไปแล้วนะคะ ห้าถ้วย บางท่านในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะมีใครสักคนหนึ่งมาลับๆล่อๆกับคุณนะ สิ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นน่าจะเกิดจากการที่เขายังอาลัยอาวรณ์หรือว่ายังเสียดายอะไรบางอย่าง ก็เลยยังอยากที่จะเข้าหาคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นไพ่เจ็ดดาบ อาจจะเป็นพฤติกรรมลับๆล่อๆทำให้คุณสงสัยทำให้คุณสับสน หรืออาจจะเหมือนมาแต่มาไม่สุดอะไรแบบนี้ อาจจะเป็นคนที่เคยถอดใจจากคุณไปแล้ว แต่ว่าก็ตัดใจจากคุณไม่ได้แล้วก็วนกลับมาหาคุณใหม่เนาะ จริงๆแล้วหวานมองว่าคุณน่าจะเจอกับพฤติกรรมของเขาแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ อย่างที่หวานบอกแล้วเราอาจจะเจอมาจนชินจนชา เพราะว่าความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลย ในตอนนี้ต่อให้เขาจะมาจิ้มจิ้มมาลับๆล่อๆหรือเข้ามาพลุบเข้าพลุบออกยังไง ก็คงจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนก็เหมือนเดิมก็เรื่องเดิมๆ อาจจะไม่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มีความสุขอะไรมากขึ้นนะคะ มีไพ่ห้าถ้วยเข้ามาด้วย เขาเหมือนคนที่ยังยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้วพังไปแล้วเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้ว ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณเคยมี something ซึ่งกันและกันไม่ว่าจะคบหรือไม่คบก็แล้วแต่หวานมองว่าเขาอะต่อให้เขาจะไปไกลแค่ไหนเขาก็ลืมคุณไม่ได้ มันก็เลยทำให้เขาอยากจะกลับมาหาคุณอยู่เสมอ แล้วก็รู้สึก รู้สึกผิดพลาดกับการที่สูญเสียคุณไป เออ หรือว่ารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนาะ อืม แต่ว่าถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาเจอกัน เพิ่งมาสานความสัมพันธ์กัน บางทีคนคนนั้นเขาอาจจะมีใครบางคนที่ซ่อนอยู่ในใจ เขาอาจจะมีบางช่วงเวลาที่อยากรู้จักคุณมากขึ้น อยากจะคุยกับคุณ แต่สักพักหนึ่งเขาก็กลับไปอยู่โหมดเดิมของเขา เพราะว่า ถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา หวานว่าเขาพอรู้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้หันมาสนใจหรือให้ความสำคัญเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ อืม ไพ่ใต้สำรับขึ้นสามถ้วย หวานมองว่าชาวธาตุน้ำหลายๆท่านน่าจะอยากมองหาความบันเทิงให้กับชีวิตเนาะ เราคงไม่ได้อยากอยู่กับความรู้สึกที่มันค้างคาในจิตใจของเราไปตลอดอะนะคะ อืม บางท่านถ้าเขากลับมาก็คงจะมีจุดที่เราอยากจะให้กลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์ แต่มันเหมือนรู้อยู่แก่ใจว่าเขามา เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็อาจจะไปอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ขอหนึ่งใบให้ควีนถือเหรียญหน่อย ควีนถือเหรียญคืออะไรเอ่ย หรือถ้าเขาทำดีขึ้นเราก็อาจจะมีสิ่งหนึ่งที่ติดอยู่ในใจของเราว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็กลับเข้าสู่โหมดเดิมของเขา เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้มาโดยตลอดก็ได้นะคะ สองไม้เท้าค่ะ เหมือนคุณจะมีเป้าหมายอะไรสักอย่างนึงอยู่นะคะ ชาวธาตุน้ำ แต่ว่ามันน่าจะมีเงื่อนไขมาด้วยเช่นกัน บางท่านอาจจะคุยกับคนไกล ระยะทางก็อาจจะมีผลกับความสัมพันธ์เนาะ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ หรือว่าต่างประเทศนะคะ หรือไม่บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีการวางแผนบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ แต่ว่าในแพลนของคุณอะเหมือนมันจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบเราสองสามคน ถ้าเป็นคุณที่มี มี มีอีกคนนึงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย หวานมองว่าคุณน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณค่อนข้างจริงจังอยู่แล้ว แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เข้ามาก็เหมือนยังอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ หรือว่าคุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณอะเต็มที่ให้ความสำคัญ แต่ก็อาจจะมีอีกคนหนึ่งที่ยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะตัดทิ้งไปได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสับฝั่งกัน เหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะมีคนรักมากกว่าหนึ่งคน แล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้ว่าจะก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ไปยังไงก็ได้เนาะ อืม ขอหนึ่งไม้สามดาบหน่อย สามดาบคืออะไรเอ่ย สามเหรียญนะคะ เหมือนการพูดคุยกันไม่ได้เกิดประโยชน์หรือเปล่าเอ่ย คุณน่าจะมีความรู้สึกว่าต่อให้มีการพูดคุยกัน ก็คงจะไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้มากนัก บางท่านอาจจะเคยคุยแล้ว แต่บางท่านก็อาจจะ ยังไม่ได้คุย แต่คิดว่าคุยไปก็เท่านั้นเองอะนะคะ แต่หวานมองว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เคยคุยกันแล้ว เคยตกลงกันแล้ว เคยเจรจาแล้ว แต่ก็ไม่ได้เป็นผลที่ดีเท่าไหร่ เพราะอย่างที่บอกแหละไพ่ขึ้นมาเป็นควีนถือเหรียญเราอาจจะเคยมีช่วงเวลาที่เราเคยเรียกร้องเต็มที่แล้วเหมือนกัน แต่ว่าในเมื่อเสียงของเราไม่ได้ดังมากพอให้เปลี่ยนแปลงอะไรได้ ในตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะอยู่เงียบๆในที่ของเราดีกว่า สามเหรียญ สิบเหรียญมาเจอกัน สามเหรียญ เจ็ดเหรียญมาเจอกัน บวกกันได้สิบเหรียญ หวานมองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความผูกพันกันค่อนข้างมากเหมือนกันนะ บางท่านที่อยู่ในชีวิตของกันและกันมานานพอสมควร มันก็คงจะเป็นความผูกพันมากๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราสนใจเขาให้ความสำคัญกับเขาแอบสืบและส่องเรื่องของเขาอยู่ตลอดเวลา จนกลายเป็นตัวของเราที่เป็นทุกข์ซะเองเนาะ อืม ทีเนี้ยพอมันหักลบกันมันจะเป็นสี่เหรียญ มันยังเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยังเหมือนยังกักยังเก็บยังซ่อนเอาไว้อยู่นะคะ มันยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาทั้งหมดขนาดนั้นเนาะ อีกฝั่งหนึ่งของคุณไพ่ใต้สำรับของเขาเป็นไพ่ Hermit นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันย์ลัคนากัน เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าในช่วงนี้เขาอาจจะคิดมากหรือว่ามีการประมวลผลอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบให้กับคนคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคิดถึง ความรักเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ สองไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้า สองไม้เท้า เขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกหนักใจอยู่ในนั้นนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่เขาดูเหมือน ยังไม่ค่อยเด็ดขาดมากพอก็ได้ เพราะเขาอาจจะดูเหมือนให้ความสำคัญกับคุณสนใจคุณแต่ในขณะเดียวกัน เงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งอ่ะมันก็ยังค้างคากลายเป็นประเด็นความสัมพันธ์อยู่เนาะ หรือบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีคู่หรือมีเจ้าของแล้วเขาให้ความสำคัญกับอีกคนหนึ่งอ่ะคุณก็ยังรู้สึกเหมือนเขาก็ยังมีคุณอยู่ เขาไม่ยอมตัดคุณออกไปอย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ย อืมอ่ะเดี๋ยวดูพลังงานภาพรวมก่อนว่าทำไมเป็นสองไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Star เขาเหมือนจะยังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่พร้อมต้องการเวลาอีกสักนิดนึง บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะ หนึ่งถ้วยค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกด้วยกันเองนะคะ เป็นไพ่ประจำตัวของพวกคุณ เอ่อในช่วงที่ผ่านมาเขาเหมือนคนที่มีความรักเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีรักใหม่เข้ามาก็ได้ หรืออาจจะมีความรู้สึกที่เอ่อล้นแล้วก็มากมายให้กับใครสักคนหนึ่งเนาะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงเสน่หาแล้วก็ passion นะคะ ที่มันอาจจะขึ้นมาณช่วงหนึ่งแล้วมันก็ยุบตัวลงไป อาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงเวลาที่มันพุ่งขึ้นมาก็ค่อนข้างโรแมนติกมากๆเหมือนกันนะคะ ตามมาด้วยสี่ถ้วยค่ะ ตอนนี้เขาน่าจะเหมือนคนที่ตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาดเพราะไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร บางทีพอมีอะไรบางอย่างนำเสนอเข้ามาเขาก็จะเหมือนคนที่ยังมีความ delay อยู่เนาะ จะรับก็ไม่รับจะปฏิเสธก็ยังไม่ใช่เหมือนรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นลักษณะของการที่สิ่งที่รอคอยยังไม่มาสิ่งที่มาก็เหมือนไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ ช่วงนี้ถ้าเขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา บางทีเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่อินกับคนที่เข้ามาใหม่ขนาดนั้นก็ได้นะ เอ่อ หรือว่าถ้าเขาไม่ได้มีใครเลย บางทีเขาก็อาจจะรู้สึกเหมือน ยังไม่ได้อยากมีใครขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่าอยากอยู่คนเดียวอยากเป็นโสดไหมก็ไม่ใช่เหมือนกัน เหมือนคนที่ยังสับสนตัวเองนะคะ เหมือนกำลังยึดติดตัวเองกับอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันยังหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้นะ สามไม้เท้านะคะ สามไม้เท้าจะหมายถึงคนเก่าคนไกลนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่รอคอยอยากให้กลับมาพบมาเจอกันที่อยู่ห่างไกลหรือว่ารอคอยอยากให้กลับมาคืนดีกันก็ได้ ถ้ามีปัญหากันอยู่ตามมาด้วยเก้าดาบนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเครียดค่ะ วันมองว่าในช่วงนี้เขาน่าจะเหมือนคนที่มีความยุ่งเหยิงมีความสับสนเนาะเหมือนอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็ ก็ไม่ได้อยากขนาดนั้น แล้วก็เลยแช่แข็งทุกอย่างไปก่อนนะคะไพ่ใต้สำรับขึ้น The Sun ด้วย เป็นลักษณะของการอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวขอหนึ่งไม้สองไม้เท้าสองไม้เท้าคืออะไรเอ่ย เก้าไม้เท้านะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ หรืออาจจะไม่ได้แบบได้ดั่งใจเขามากนักเนาะ มันอาจจะมีความยับเยิน ย่ำแย่ หรือพังพินาศ หรืออาจจะมีอุปสรรคเข้ามามากมาย เป็นเหตุผลมากพอที่ควรจะปล่อยได้แล้ว แต่ว่าพอเอาเข้าจริงเขาก็ปล่อยไม่ได้ค่ะ ก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ ต่อให้จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา ก็ยังมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่สำคัญมากๆอยู่เนาะ มีจุดที่อยากจะสู้ต่อกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ ต่อให้จะมีอุปสรรคเข้ามามากมายแค่ไหน แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็น่าจะรู้สึกถึงความยากลำบาก เพราะว่าอาจจะมีความระแวงไม่ไว้วางใจอยู่ในนั้น ก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนฉันต้องลุกขึ้นมาพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ อืม ขอนึกใบสีถ้วยหน่อย สีถ้วยคืออะไรเอ่ย ดูค่อนข้างจะเครียดนะคะในฝั่งของเขา The Empress โอ้โห สามดาบค่ะ มีสามดาบเหมือนคุณเลย หวั่นว่าเขาเหมือนอยากได้ตัวจริงอะ แต่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เจออยู่จริงหรือเปล่า อืม เพราะว่าเขาน่าจะมีความคาดหวังมากๆเหมือนกัน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสมากๆในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อ หนึ่งคือเขาอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อน แล้วก็ยังฝังจิตฝังใจ เลยยังไม่ค่อยชัวร์ว่าคนที่เจอจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่า ก็เลยเหมือน ใจมันอยาก แต่ก็ไม่กล้าตัดสินใจว่ามันใช่พอ เออ หรือสองก็คือว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มีเราสองสามคนอยู่ในนั้นนะคะ เขาน่าจะ ถ้าเขาเป็นคนที่ถูกแอดเข้าไปอ่ะ เขาน่าจะอยากเป็นตัวจริงเนาะ แต่เหมือนรู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นไปได้ยาก มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้รู้สึกค่อนข้างเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณเนาะ เรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะ มีไพ่ The Empress เข้ามาบางทีอยากจะเป็นคนที่ใช่ที่สุดของใครสักคนหนึ่งอะนะคะ แต่ว่าสถานการณ์หลายๆอย่างมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่า มันยากมันเย็นจังเลยอะไรอย่างเงี้ย The Sun ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างซึ่งกันและกันหรือเปล่าเอ่ยในช่วงนี้ ถ้าอยู่มีช่องว่างเกิดขึ้นเหมือนมองว่าเขาน่าจะแอบมองคุณอยู่นะคะ ถึงไม่ได้ขยับเข้ามาใกล้มากนัก แต่ว่าก็น่าจะวนเวียนอยู่ในชีวิตนั่นแหละค่ะ ยังไม่ได้ห่างหายไปไหน แต่ในขณะเดียวกัน บางทีเขาอาจจะคิดว่าคุณอยากอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำ Hermit ค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะ ตามด้วย Strength นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับตัวของคุณหลายๆอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างต่าง แต่ก็ตัดยากตัดเย็นตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะ เหมือนมีแรงซึ่งกันและกันอยู่เนาะ แล้วก็ The Star บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานในวงการบันเทิง เป็นนักร้อง นักแสดง ยูทูบเบอร์ หรือว่าคนที่มีชื่อเสียงก็ได้เนาะ มีไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาเป็นไพ่ Major Arcana หมดเลยนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณจริงๆแล้วหวานมองว่ามันค่อนข้างชัดเจน แต่สิ่งที่มันทำให้ไม่ชัดเจนก็น่าจะเกิดจากการที่เขาคิดเยอะเกินไป อาจจะคิดวนๆซ้ำๆคิดประมวลผลนะคะ กับอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น เขามีความผูกพันกับคุณนะคะ มีไพ่ Strength ต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะมีช่วงเวลาที่รู้สึกเหนื่อยหรือว่าเป็นไปได้ยาก แต่ว่าเขาก็มีความผูกพันกับคุณมากๆเหมือนกัน แต่ว่ามาพร้อมกับไพ่ The Star มีบางสิ่งบางอย่างบอกกับเขาว่าเขายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ อาจจะต้องการเวลาสักนิดหนึ่งเนาะ ไพ่ใต้สำรับสี่เหรียญนะคะ ถ้าเขายังไม่ได้มีใครแล้วเป็นโสดมานาน อาจจะเป็นคนที่หวงสถานะโสดของตัวเองก็ได้ หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่สามารถที่จะรับผิดชอบอะไรได้ขนาดนั้น ไม่สามารถที่จะแบกรับความคาดหวังของใคร ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เขายังดูเหมือนซับซ้อนอยู่ในตอนนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเขามีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่ามีคนรักมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยบางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาอยากจะ save ตัวเองก็ได้นะคะ เพราะเป็นไพ่สี่เหรียญก็ไม่อยากที่จะสูญเสียอะไรไป อยากที่จะครอบครองทุกอย่างให้มันอยู่กับตัว แต่จะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีคู่หรือมีเจ้าของอยู่หวั่นว่าเขาเองก็คงจะไม่อยากเสียเปรียบเหมือนกันกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะ อืม ขอหนึ่งใบ The Star หน่อย The Star คืออะไรเอ่ย หนึ่งไม้เท้านะคะ ยังไม่พร้อมสำหรับการเริ่มต้นนะ ยังไม่พร้อมสำหรับการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ คือน่าจะเป็นลักษณะของการค่อยๆเลี้ยงไปมากกว่า แต่ไม่ไม่ไม่รีบที่จะให้มันเติบโตขนาดนั้น ไพ่ใต้สำเป็นไพ่ Magician นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะบุกป่าฝ่าดงหรือใช้ทุกกลยุทธ์ที่จำเป็นจะต้องทำในตอนนี้ ขอหนึ่งใบ Hermit หน่อย Hermit คิดมากคิดไม่อะไรเอ่ย หนึ่งเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ Emperor Emperor Empress นะคะ มีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาในฝั่งของเขา หวานมองว่าเขาน่าจะคิดเยอะน่ะ บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมา หรือว่าคุยกันมาระยะหนึ่ง แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาของการพัฒนาความสัมพันธ์ ก้าวไปอีก step หนึ่ง แล้วเขา ลีลา ยังยื้ออยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ บางทีอาจจะเกิดจากการที่เขาคิดเยอะ แล้วก็ยังไม่ค่อยแน่ใจอะนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในเรื่องของความรัก อาจจะคาดหวังความสัมพันธ์ที่แบบ มันต้องใช่จริงๆอะเอาให้ชัวร์ไปก่อน เอาให้ชัวร์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยตัดสินใจ เพราะว่าไม่อยากจะคบแล้วเลิก หรือว่าคบไปแล้วก็สะดุดกลางคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่คู่อาจจะอยาก อยากเจอกับคนที่รู้สึกว่าใช่จริงๆ อืม มันก็เลยทำให้เขาดูคิดมากแล้วก็วนไปวนมานะคะ อืม บางทีพอรู้สึกว่าใช่แล้วแต่ก็พยายามปฏิเสธ เพราะว่ายังไม่อยากจะไปถึงเส้นชัยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาในตอนนี้อยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาอยากรู้ว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่นะคะ ชาวธาตุน้ำ เขามีความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาด้วยเนาะ ไม่แน่ใจนะคะว่าคุณแคร์เขาบ้างไหม แต่เขาอยากให้คุณรักเขานะคะ เขามีความเสพติดในตัวของคุณมากๆเหมือนกัน อืม ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการให้แสงสว่างนะคะ หลายท่านน่าจะมาถึงจุดที่เริ่มอ่านกันและกันไม่ออก ก็เลยกลายเป็นความสับสนอยู่ในใจ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มนะคะ การทำสถานการณ์ความสัมพันธ์ให้มันซับซ้อน เขาบอกว่าเขาไม่สามารถจะมองคุณได้ในตอนนี้นะคะ บางทีช่วงเวลาที่เขาแยกจากคุณไป หรือว่าเว้นช่องว่างกับคุณ อาจจะเป็นเพราะว่า passion ในใจของเขามันมันเยอะเกินไปก็ได้ เพราะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาดูไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่เนาะ ขอไพ่เพิ่มหน่อยค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรอีกเอ่ย สิ่งที่เขาอยากจะรู้คือคุณแคร์เขาบ้างไหมนะคะ แล้วก็ คิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาเจ็บนะคะ อืม คุณเคยต่อว่าอะไรเขาในแบบที่คุณคิดของคุณเองไหมเอ่ย ไพ่ขึ้นมาว่า เขารู้สึกเจ็บนะคะ เวลาที่คุยกันหรือเวลาที่เหมือนต้องปรับตัวเข้าหากันแล้ว คุณตัดสินหรือคุณเข้าใจอะไรบางอย่างด้วยตัวของคุณเองอะ เออแล้วคุณอาจจะตัดสินเขาคิดเขาไปแบบนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิด หรือว่าสิ่งที่คุณพูดก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้ในตอนนี้เขารู้สึกกลัวกับการที่เขาจะต้องพูดคุยกับคุณ เอ่อเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเคยพูดกับคุณอะไรก็แล้วแต่เขาหมายความแบบนั้นนะคะ ก็ต้องมาดูว่าเขาเคยคุยอะไรกับคุณบ้าง บางท่านอาจจะเป็นคำพูดที่ดี บางท่านอาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่า ที่เขาเคยคุยกับคุณน่ะเขาเขาหมายถึงแบบนั้นจริงๆเนาะ อืมสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณมันมีความรู้สึกตัดพ้อน้อยใจอยู่ในนั้นนะคะ นั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เขา รู้สึกว่าเป็นประเด็นอยู่ เพราะว่า บางทีความซับซ้อนของเขาอาจจะทำให้คุณ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แล้วคุณอาจจะพูดหรือตัดสินอะไรเขาไปโดยที่เขาเองไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดหรือว่าตัดสินเขาไปแบบนั้น เขาอาจจะไม่ได้ลุกขึ้นมาแก้ตัว แต่เขาอาจจะปล่อยคุณไปเลยตามเลย ปล่อยคุณตามมีตามเกิดของคุณไป อยากจะเข้าใจยังไงเข้าใจไป แต่เขาอยากจะบอกว่าเขาเองก็รู้สึกเจ็บเหมือนกันนะคะ กับสิ่งที่ที่คุณตัดสินเขาไปอะไรแบบนี้เนาะ อืม อ่ะโอเค ดูแนวโน้มแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเอ่ย เด็กถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ จริงๆแล้วหลายท่านในช่วงนี้อาจจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเนาะ มีโอกาสได้พูดได้คุยกัน หรือว่าได้รับข่าวคราวข่าวสารของกันและกันนะคะ แต่เป็นไพ่ The Wheel of Fortune สถานการณ์ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เนาะ เด็กถือดาบด้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ แล้วก็ Strength บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ หลายท่านยังเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ดีกัน เดี๋ยวก็ตีกัน เดี๋ยวก็กลับมาคุยกัน เดี๋ยวก็ห่างๆกันไป ก็ยังเป็นเหตุการณ์แบบนั้นได้อยู่เนาะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะรู้สึกเหมือนอยากจะไปหาความบันเทิงให้กับชีวิตแล้วนะคะ หาความสบายใจให้กับตัวเอง ในขณะเดียวกันอีกคนนึงก็เหมือนคนที่เฝ้าคอยสังเกตการณ์ แล้วก็อยากจะดึงกลับมา ดึงกลับมานะคะ เพราะว่ามีความผูกพันมากๆอยู่เนาะ อืม ขอแนวโน้มอีกค่ะ เป็นยังไงอีกเอ่ย The World นะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่ใครสักคนหนึ่งอยากจะอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็ไม่อยากจะวุ่นวายกับใคร เพราะอาจจะรู้สึกอิ่มตัวกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ สุขก็อิ่มตัวแล้ว ทุกข์ก็อิ่มตัวแล้ว ก็เลยไม่ค่อยอยากตื่นเต้น อยากจะมาคุยก็มา หรืออยากจะหายไปก็แล้วแต่เลยเนาะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาตินะคะ อัศวินถือเหรียญ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะ High Priestess นะคะ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยเป็นความสัมพันธ์แบบที่ปรึกษา เป็นคนคุ้นเคย เป็นคนที่ทำให้สบายใจ เป็นใครก็ได้ แต่ยังไม่ได้เป็นคนที่ชัดเจน หรือเป็นตัวจริงขนาดนั้น อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ยังเหมือนต้องถูกปิด ต้องซ่อนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนา มีไพ่ Emperor บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษเนาะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการ ตำรวจทหาร หรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะ บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบเรา สองสาม คนแน่นอนละค่ะว่า ใครสักคนหนึ่งอาจจะยังหวงทุกๆอย่างที่ตัวเองมี ก็เลยยังไม่อยากที่จะตัดสินใจ หรือใครสักคนหนึ่งอยากจะเป็นตัวจริง แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเป็นได้ในช่วงนี้ หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบตัวจริง แล้วรู้สึกว่ามีบุคคลอื่นแอดเข้ามาบุคคลนั้นก็อาจจะยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็อาจจะยังเป็นประเด็นที่ค้างคาจิตใจอยู่นะคะ อืม ไพ่ใต้สองเป็นไพ่ดีทีนะคะ ตัดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นทิ้งไป แล้วก็ลองโฟกัสแค่สิ่งที่จำเป็นดูเนาะ เหมือนเป็นการคัดกรองนะคะ เอ่อ บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่จำเป็นต้องเอาออก เราจะได้พิจารณาอะไรหลายอย่างได้ถี่ถ้วนมากขึ้นนะคะ อืมหมายละลิทิตนะคะ ตามนั้นเลยค่ะ แล้วก็ unrequited love ค่ะ รักที่เป็นไปไม่ได้นะ เช็คดูให้ดีค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์แบบไหน เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ยังอยากให้เป็นไปอยู่ ก็อาจจะต้องลองตัดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็น แล้วก็ลองจูนกันใหม่เนาะ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้แล้ว หรือว่าไม่อยากจะเป็นอีกแล้ว หวั่นว่าบางทีการ ตัดวงจรหนึ่งที่ มันถ่วงเราเอาไว้มันนานแสนนานทิ้งไป อาจจะทำให้เราไปได้ไกลมากขึ้นก็ได้นะคะ attraction ค่ะ แรงดึงดูดนะ แล้วก็ reconciliation นะคะ หลายท่านมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันเนาะ ใครสักคนหนึ่งกำลังจะย้อนวนกลับมานะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยพบเจอกันในชาติภพนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยพบเจอกันในชาติภพที่ผ่านมาก็ได้ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันยังมีแรงดูดซึ่งกันและกัน มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันอยู่ค่ะ มันยังมีจุดเชื่อมโยงระหว่างกันและกันอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีแรงดูดซึ่งกันและกัน หรือว่ามันเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ มันก็อาจจะเดินทางมาถึงเวลาให้ต้องตัดสินใจแล้วนะคะ ว่ามันควรจะต้องให้มันเป็นยังไง มันมีไพ่ The World เข้ามาด้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเดินทางมาถึงจุดๆนึงที่จะต้องมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไป เพราะ The World เข้ามาพร้อมกับไพ่ The Wheel of Fortune มันควรจะเป็นการหมุนวงล้อได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือว่าทางลบก็แล้วแต่เนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Express Your Love แสดงความรู้สึกรักของคุณออกมานะคะ ถ้าความรักครั้งนี้ยังมีแรงปรารถนาซึ่งกันและกัน และยังมองว่าสามารถเป็นไปได้ ก็ลองปล่อยความรู้สึกรักของคุณออกมา แต่ถ้ามองแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้ หรือว่าแรงปรารถนามันไม่มีแล้ว บางทีความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นการปลดปล่อยกันและกันออกไป อาจจะทำให้ ความรู้สึกมันโล่งมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้จริงหรือเปล่า หวันมองว่ามันก็ต้องค่อยๆพิจารณาเนาะ มันไม่ใช่การที่เราจะซ้ายขวาหรือว่ากดสวิตช์ปิดสวิตช์ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ บางทีการ recheck ตัวเองเยอะๆ ค่อยๆทบทวน ค่อยๆปล่อยให้มันเป็นไป หวันว่า ไม่ต้องรีบร้อนน่าจะดีกว่า ยังไงก็ค่อยๆดูแล้วกันค่ะ ความสัมพันธ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะซับซ้อน ก็ต้องดูว่าในความซับซ้อนพอจะเห็นปัญหาไหม ถ้าเป็นปัญหาที่ยังพอแก้ได้และยังอยากจะแก้อยู่ก็ลองแก้ดู แต่ว่าถ้าเป็นปัญหาที่มันไม่น่าจะแก้ได้ หรือมันแก้ยาก หรือ หรือว่าเราไม่อยากจะแก้แล้ว บางทีการปล่อยปัญหานั้นไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่อาจจะดีกว่านะคะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ จริงๆแล้วการจะดูว่าเรากับเขามีโอกาสเป็นคู่กันไหม มีอะไรแมทช์กันบ้างหรือเปล่า หรือว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไง แนะนำให้มาดูเป็นชาร์ตพื้นชีวิตดีกว่านะคะ เป็นการมา recheck กันค่ะว่าความสัมพันธ์ของเรากับเขามันมีอะไรที่ match กันมีโอกาสเป็นคู่กันบ้างหรือเปล่า หรือบางท่านที่คบกันมานานสานความสัมพันธ์กันมานาน ไม่เคยมีปัญหากันแล้วอยู่ดีๆช่วงนี้มีปัญหาเกิดขึ้นน่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณหรือเขาตกวินาศในเรือนคู่ครองก็ได้นะคะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนมีบททดสอบเข้ามา ถ้าจับมือกันไว้แน่นก็ไปกันได้รอด แต่ว่าบางคนที่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันคืออะไร แล้วว้าวุ่นสับสน ตีกันอีลุงตุงนาง มันก็อาจจะสูญเสียความสัมพันธ์กันไปโดย โดยไม่ทันได้ตั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ก็น่าเสียดายเหมือนกัน เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่บททดสอบ มันอาจจะไม่ได้เป็นของจริงที่จะทำให้คุณกับเขาต้องระเนระนาดกันก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าจะทำอะไรยังไงก็ใจเย็นๆนะคะ อย่างที่หวานบอกแหละว่าตอนนี้ราหูกำลังจะย้ายราศี หลายๆท่านอาจจะได้รับผลกระทบแตกต่างกันไป บางคนอาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการงาน การเงิน หรืออาจเป็นเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมาดูว่าลัคนาของคุณอยู่ตรงไหน แล้วก็ birth chart ของคุณเป็นยังไง มันถึงจะบอกได้ว่าช่วงแต่ละช่วงชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้างไงก็ลองดูแล้วกันเนาะ ลองไปเช็ค birth chart ของตัวเองดูก่อนก็ได้ค่ะ ใต้คลิปของหวานทุกคลิปจะมีลิงก์แนบเอาไว้ ลองไปเช็คดู birth chart ของตัวเองดู แล้วก็ลองดูว่าเรามีดาวแต่ละดวงอยู่ในเรือนอะไร ราศีอะไรนะคะ แต่ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจก็ลองหาคนที่เขามีประสบการณ์ แล้วก็ให้เขาช่วยเช็คให้แล้วกัน จะมาดูกับหวานก็ได้ หรือจะไปดูกับใครก็ได้ที่คุณสบายใจที่คุณอยากจะดูกับเขาก็ลองดูแล้วกันนะคะ เป็นการวางแผนชีวิตนะคะว่าเราจะได้เดินต่อไปยังไงในการเดินของเรามันจะได้สบายตัวสบายใจมากขึ้นเนาะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย